สวัสดีครับ ต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่channel โหจารย์กอล์ฟนะครับ channel production เกรด CBD ที่พิธีกรครับ เป็นไง ตอนนี้บังเอิญเจอพี่เล็กเจ้าพี่เล็กวิรชัย เจ้าของเพลงอะไรนะ เมื่อไหร่จะออก
เมื่อไหร่จะจำ
<laughs> เมื่อไหร่จะออกนั่น เมื่อไหร่จะแต่งเนี่ย
เดี๋ยวมีแน่นอน
แต่งให้ใคร
ถ้ายังไม่ออกเดี๋ยวมีแน่นอน
เย้เคอ่ะวันนี้บังเอิญเจอขอบคุณพี่เล็กด้วยที่มาเข้าเฟรมเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวแล้ว
ครับเหมือนกัน
เป็นไงลาดพร้าววังหินเงียบไหมช่วงนี้
เงียบร้อนด้วย
เงียบกริบ วันๆไม่ไปไหน อยู่ในห้องเหมือนกันอ่ะขอบคุณพี่เล็กครับผมบังเอิญเจอ
ครับครับ ดีครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศลาดพร้าววังหินเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามไปเลยนะจ๊ะแวบแวบแวบปกติแล้วนะครับ เวลานี้นะครับ คือคนจะเยอะมากเพราะว่าเป็นเวลาทานอาหารเที่ยงนะครับ แล้วเป็นวันเสาร์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ผมก็มาซื้อข้าวต้มแห้งนะครับ เจ้าประจำที่ผมเนี่ยทานเป็นประจำเลย นี่
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านของเรานะครับ สุดหล่อ นี่
สวัสดีครับ
คือปกติแล้วเนี่ย ผมมาทานบ่อยมาก แต่พอโควิดเนี่ยไม่ได้มาเลย ที่ร้านก็จะมีพวกข้าวต้มแห้งธัญพืช หมู มีอะไรอีกนะขนมจีบ
ขนมจีบเล้งแห้งยำอะไรอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ จริง ๆ แล้วสั่ง Delivery ได้นะ คือแพ็กเกจเขาดีมากเลยนะ ผมถามพี่ดีกว่า ช่วงนี้คือนั่งทานในร้านไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ครับ
Delivery ได้ช่วยอะไรไหมพี่
ถ้าแอปพลิเคชันมันก็ช่วยอะไรไม่มากหรอกครับหลายหลายคนก็คิดว่ามันอาจจะช่วยได้อะไรเงี้ยแต่ก็มันก็เงียบลงเรื่อยๆนะครับ
คือระลอกแรกระลอกสองเนี่ยยังพอช่วยได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่นี่เข้าระลอกสี่แล้ว
มันรอบแรกอะยอมรับโควิดรอบแรกอะแอปพลิเคชันได้อยู่ครับ
นะ
ได้อยู่
รอบนี้ไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดใครผ่านมานะครับ ซอยวังหินนะฮะ ตรงข้าม 39/1 แล้วกัน เปิดกี่โมงนะพี่
ถ่ายอาหารไหมครับ
อะไรนะ
นี่หน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้
นี่
มีข้าวต้มแห้งหมูรวมครับ
อันนี้ข้าวต้มแห้งหมูรวมเพื่อที่ผมทานประจำเลยนะ มีหมูสับ มีหมูกรอบแล้วก็มีเอ็นกระดูกหมูอะไรเงี้ยโอ้โหผมชอบมาก
ครับ อ่า
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่วันนี้ไม่ได้สั่งคือขนมจีบต้ม เอ้ยนึ่ง
<laughs> ผมจีบต้มครับจีบต้มจีบทอด
ที่ร้านจะมีจีบทอดกับจีบต้ม ซึ่งน้ำซอสเนี่ยอร่อยมาก ก็อยากให้ลองมาทานดูอยู่ตรงข้ามซอยวังหิน
39
39 นะครับ ก็มาก็เจอเลย ที่เจ้าของร้านก็ใจดีเป็นกันเอง ช่วงนี้เปิดกี่โมงพี่
เปิดเที่ยงถึง4 ทุ่มครับ
เที่ยงถึง4 ทุ่มวันนี้ปัจจุบันเลยนะ วันที่ 3 เดือน 7 ให้ดูบรรยากาศเลยว่าคือวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเงียบจริงปกติคนแน่นร้านแล้ว
นะปัจจุบัน
อ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยวมีถ่ายหน้าร้านให้ดูด้วยว่าไม่มี Delivery เลย
คือมีครับ
นี่
Delivery แต่มันก็น้อยลงเรื่อยๆแหละครับ
น้อยจริงที่จอดอยู่นั่นก็มอไซค์ผมคันหนึ่งแล้ว
ครับมันน้อยลงเรื่อยๆตาม คนมันไม่มีเงินนะครับ
ต่อให้แบบว่าฝากลงฝากร้านยังไงก็ไม่ได้ช่วย เพราะว่าคนไม่มีเงินใช้แล้ว
คือ ฝากร้านในโซ
นะ
เชีย ผมว่าเอาเป็นพวกคุณคุณก็ไม่ดูอ่ะ
นะ
คุณก็เลื่อนเลื่อนทิ้งหมดอ่ะ
ใช่ คือ
นอกจากสนใจจริงๆ
จริงๆผมก็ว่าอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ด้วยนะที่มาเข้าเฟรมกับผม อันนี้คือร้านประจำเลย <laughs> ก็เลยได้มาถ่ายเล่นนะฮะ ว่างๆโอเคยังไงฝากร้านด้วยนะครับข้าวต้มแห้งตัวกลม เอาละครับตอนนี้นะครับผมมาถนนลาดพร้าววังหินอีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือเป็นเส้นต้นซอย ติดกับถนนโชคชัย4นะครับ คือเงียบมากนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆเหมือนเดิมนะครับหลังจากซื้อข้าวต้มแห้งแล้วก็มาซื้อข้าวมันไก่นะครับตอนนี้อยู่หน้าร้านไก่ในหินของพี่เป๊กซิลกับพี่เคนซิล นะครับผมปกติผมก็มาทานเป็นประจำแต่ว่าวันนี้นะฮะเงียบมากร้านนี้นะครับขึ้นชื่อเรื่อง Delivery ปกติถ้ามานะครับจะต้องมี Grab แบบเยอะแยะมากมายวันนี้ฮะโล่ง โล่งแบบไม่มีอะไรเลยนะครับผม เป็นไงฮะบรรยากาศลาดพร้าววังหินปกติแล้วเป็นสถานที่ที่คลึกครื้นมากนะครับในวันเสาร์อาทิตย์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงตรงบ่ายโมงอะไรเงี้ย แต่วันนี้คือเงียบมากฮะดูร้านตรงข้ามครับอาหารตามสั่ง มีแกร็บคันเดียว คือเงียบจริงๆนะครับก็อยากให้ ผู้นำผู้มีอำนาจได้มาเห็นโซนนี้บ้างนะครับว่าเงียบขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็กลับมาที่ห้องแล้วนะครับก็อยากจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า ในช่วงโควิดระลอก3ระลอก4นะครับ Delivery ก็ไม่ได้ช่วยร้านอาหารให้ดีขึ้นนะครับซึ่งยอดขายก็ยังต่ำเหมือนเดิมแถมการขาย Delivery นะครับอาจจะเพิ่มยอดขายก็จริงแต่ว่าไม่ได้เพิ่มกำไรในการขายนะครับเพราะว่าเขาจะมีการหักเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเป็นค่าส่งค่าเข้าแอปภาษีนะครับก็มีหลากหลายขั้นตอนมากแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆศิลปินดาราด้วยนะครับที่มีเปิดให้ฝากร้านแต่ว่าระลอก3ระลอก4เนี่ยการฝากร้านก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับอย่างระลอก1ระลอก2เนี่ยผมยังมีแบบช่วยอุดหนุนน้ำพริก น้ำส้มนะครับแล้วก็ขนมต่างๆนานานะครับที่เพื่อนๆทำแต่ว่าพอมาระลอก3ระลอก4เนี่ยบางทีเราไม่มี งบที่จะไปอุดหนุนตรงนั้นแล้วนะครับคือเราก็ต้องเซฟค่าใช้จ่ายนะครับใช้กินในประจำวันที่แบบจำเป็นเท่านั้นค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนนั่นผ่อนนี่นะครับก็คือทุกวันนี้นะฮะซื้อกับข้าวแค่ที่จำเป็นเลยจริงๆเพราะว่าอย่างสายงานผมเนี่ยก็ไม่มีงานเลยนะครับคนอื่นๆก็เช่นกันสิ่งที่ควรจะทำเร็วที่สุดตอนนี้นะครับฝากถึงผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจนะครับคือเร่งสั่งวัคซีนเข้ามานะครับแล้วฉีดให้คนไทยให้ครบ นะครับอาจจะฉีดให้พี่ๆหมอพยาบาลก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มาฉีดค่อยๆไล่ไป นะครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแบบนี้นะครับผู้ประกอบการตายทุกรายแน่นอน เอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่า ได้ฟังยังไงก็พิจารณาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้านะครับผมจะพาไปถนนเส้นไหนนะครับที่เคยคนเยอะๆแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว ยังไงเจอกัน EP หน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย